เฟลนขาดหรือหายไปไฮม์คอมมนไฮม์คอมมนกับบ้านเคลตันเคลตันปีนมาเชเรนมาเชเรนเดินขบวน มือเซนมือเซนต้องชูวิมมันชูวิมมันว่ายน้ำเทรนนิเทรนนิแยกเฟเกสเซนเฟเกสเซน ลืมวนนันดันวันดันเดินป่าหรือเดินเขาแวฟฝันแวฟฝันโยนสีหินสีหินดึง อัลฟรอยมันอัลฟรอยมันจัดเก็บเบเชฟไก่เบเชฟไก่ยุ่งอัลฟพาสเซนอัลฟพาสเซนระวังแอร์เซลล แอร์เซเบอกเล่าไฟอ n นไฟอ r นเฉลิมฉลองกราทูเลเรกราทูเล r รนแสดงความยินดีโฮเฟนโฮเฟน หวัง Setzen Setzen ตั้งหรือนั่ง Senden Senden ส่งอีเมล Seichnen Seichnen วัดภาพ ไวหน่งไวหน่งร้องไห้วายวชนวา h ชนสักเหลือล้างซามนซาเม n สะสมชก่ไก่ ส่งพัสดุเรซาเวเรนเรซาเวเรนจองมิดบริงเงินมิดบริงเงินนำติดตัวมาด้วยเคนเนนเคนเนนรู้จัก ฮินไอส์ทอฟเฟนฮินไอส์อฟเฟนยัดใส่กลาวบนเชื่อบีฮันเดนนเดรักษาตัวออฟวัคเซน อัลวัคซินเจริญเติบโตแอแกันแอแกันแกล้งบลายเบนบลายเบนคงอยู่ฟรอยน์ฟรอยน์ดีใจ Gefallen gefallen ประทับใจ Halten h a l t e n หยุดหรือถือ l ล b e n leben รัก l ไ i เด Lei เด ทรมานคอมมูนิซิเรนคอมมูนิซิเรนสื่อสารเลบันเลบันอาศัยอยู่คลิงเงินคลิงเงินกดเกร็ง ชร์ยันชร์ยันตะโกนชไนเดนชไนเดนตัดสตาร์ดฟินเดนสตาร์ดฟินเดนพบเจอบ่งบอกสถานที่แฟสเตเฮน แฟสเตนเข้าใจ r ฟลาส e n น e ฟลาส s e นจากไปช c เมคเ k ินช c h m ค c k ิ n ลิมรส v ฟอ o ร์นัน v ฟอ o ร์น e น,น,นกำหนด เฟ t e รา e นเฟ i ฮราทนแต่งงานแล้วสไ e n s นสไ i t ทนทะเลาะเบสิกชิกนบสิ i เนเยี่ยมชมคอริกีริน Vision. Vision. r r ริ i ก r รนแก้ไขวิส n นวิส e นรู้ t e สเต n ลน r s สเต l ลนแนะนำ r วด n น e วด e นกลายเป็น เฟลเลรน์ฟลเรนแพ้วิดาโฮร n น i วิดาโ o l e นอีกครั้งหนึ่ง s โ l ลน n s โ l ลน n คว n นบ h น n ชนบ s น h ชน ปรารถนาสปาเซเรนสปาเซเรนเดินเล่นเบซูค์นเบซูคขนเยี่ยมเยียนวอลเลนวอลเลนต้องการ b e k o m m e n b บ k o m m e นได้มาบริ n ง e n บริงนนำมาให้ b r a วน์ครคจำเป็นชาวเ e n ชามอง b e s a l l e n b e s a l l e n จ่ายเงิน e m p f e h l e n e m p f e h l e n แนะนำ f e h l e n f e h l e n ขาดหรือหายไป Heim kommen, พันคอมเม้นกับบ้านเคล็ดทานเคล็ดทานปีนมาเชิญมาเชิญเดินขบวนมื้เซน็นมื้เซน็นต้อง สวิมม้นท์วิมม้นว่ายน้ำเทรนแยกเฟเกสนฟลืมว่านันวัานัน เดินป่าหรือเดินเขาแว่ฝันแว่ฝันโยนซีหินซีหินดึงอัลฟรอยมนอัลฟรอยมันจัดเก็บ เบเชฟไก่เบเชฟไก่ยุงออฟพาร์เซนออฟพาร์เซนระวังแอร์เซลล์นแอร์เซลล์นบอกเราไฟอัน ไฟยนเฉลิมฉลองกราทู l เลเรนกราทูเลเรแสดงความยินดี h o f ฟินโฮฟนหวังเซ t เซนเซดเซน ตั้งหรือนั่ง senden senden ส่งอีเมล sicnen sicnen วัดภาพ wainn wainn ร้องไห้ Waschen Waschen ซักหรือล้าง s a m m e l n s a m m e l n สะสม chicken chicken ส่งพัสดุ reservoir เ e ซาเวเรนจองมิดบริงเงินมิดบริงเงินนำติดตัวมาด้วย k ค n นั n k e น n e n รู้จักฮินไอสตอฟเฟน i ินไอสตอฟเฟน ยัดใส่ glauben glauben เชื่อ b e h a n d e l n b e h a n d e l n รักษาตัว a u f w a c h s e n a u f w a c h s e n เจริญเติบโต แอกันแอกันแกล้งแบลาย b บนแบลาย b บน,แบบนคงอยู่ Fre ยน n ฟรอยน n ดีใจเกฟ l e ล g e กฟ l l e น ประทับใจ h a l t e n h a l t e n หยุดหรือถือ Lieben l e b e n รัก l e i d e n l e i d e n ทรมาน k o m m u n i z i e r e n k o m m u n i z i e r e n สื่อสาร leben leben อาศัยอยู่ klingen l klingen l กดกริง่ง schrijen e ชูรเอตะโกนชไนเดนชไนเดนตัดสตาร์ดฟินเดนสตาร์ฟินเดพบเจอบ่งบอกสถานที่แฟร์สเตอรนแฟร์ต เข้าใจเฟลา n v นเฟล s s e นจากไปช c h มคเ k ินช c h m ค c k e n ลิมรสเฟอ o ร์ n น n เฟอ o ร์ n e นกำหนด เฟ t e รา e นเฟ i ฮราทนแต่งงานแล้วส t ตร s t r e i t ทนทะเลาะเบสิ c ช i c เ e n b a บสิกชิเกนเยี่ยมชมคอริกีเรน k o ริ i ก i ร r น n แก้ไข wissen w วิส e นรู้ v ฟ r s ตอ l l e n v o สเตอร์น n แนะนำแว e n w e วดน n กลายเป็น verlieren verlieren แฟ wiederholen wiederholen อีกครั้งหนึ่ง sollen sollen ควร Wünchen s Wünchen e s ปรารถนาปา่ปาซีเรนป่าซีเรนเดินเล่นเบสุคันเบสุคันเยี่ยมเยียนวอลเลนวอลเลนต้องการ b บค o m งินเบคกเนได้มาบริเงินบริเงินนำมาให้บราว c h e คนบราวคจำเป็น